สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีตอน3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้3 ทุ่มตรงเลยนะคะคุณครูตั๊กกำลังจะออกไปนอนบ้านสวนนะคะก็เลยจะเข้ามาปิดไฟให้เด็กๆน้ำอัดลมนะคะปรากฏว่ายังไม่นอนสักตัวเลยนะคะนี่ค่ะ ยังเล่นกันอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ น้องโค้กอยู่ข้างใต้นั้นนะคะเห็นไหมคะดำปิดปีเลย ดีนะคะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ครูตั๊ก ทำงานเลิกค่ำหน่อยนะคะก็เลยจะออกไปบ้านสวนค่ำนิดนึงนะคะ บ้านเรียบร้อยดีนะคะทุกคนตั้งแต่จัดให้เมื่อวันก่อนนะคะ มาสไปซ์กับน้ำสไปซ์กับแฟนต้ามานอนได้แล้วลูก มานอนได้แล้วค่ะลูกมาสไปซ์ไปเข้ามาลูกเห็นไหมน้องโคเขาเรียบร้อยเขานอนแล้วนั่น เดี๋ยวนี้บ้านหลังเล็กของสิงหามีแต่แฟนต้านอนนะคะทุกคน ครูตั๊กสังเกตตอนเช้าหรือตอนกลางวันมาดูนะคะ แฟนต้าจะจับจองแต่เพียงผู้เดียวนะคะบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนน้องโค้กกับน้องสไปซ์จะสลับกันนอนในตู้เสื้อผ้าบ้างหลังตู้เสื้อผ้าบ้างนะคะ น้องโค้กกำลังจะง่วงเหรอลูกโค้กกำลังง่วงแล้วนะคะทุกคนนะคะ มาพี่ไปเข้ามานอนได้แล้วมัน3 ทุ่มแล้วลูกมาแล้วตอนนี้คุณครูตั๊กเปิดพัดลมให้เด็กๆด้วยนะคะอากาศไม่ร้อนนะคะทุกคน ตอนนี้28 องศานะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปนะคะแต่ว่าเข้ามาดูเด็กๆเห็นเขาอยู่กันครบนะคะ แม่ดำเล็กไม่มานอนด้วยเหมือนเคยนะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศก่อนเข้านอนให้ดูกันก่อนนะคะ ว่ายังไงเจ้าหน้าหนวดสุดหล่อของแม่แฟนต้าหน้าหนวด โตขึ้นเยอะนะคะ ตั้งแต่ติดหลังคารอบก่อนไม่กล้าปีนขึ้นไปอีกเลยน้องแฟนต้านะคะคงเข็ดเลยนะคะ คงกลัวจนจำฝังใจนะคะทุกคน <laughs> จอมซนของแม่ตั๊กรักแฟนต้าจังเลยไหนดูหนวดสิโอ้โห ยิ่งโตหนวดยิ่งชัด หล่ออะไรขนาดนั้นนะลูก <laughs> เดี๋ยวเรียกสไปซ์ก่อนนะคะสไปซ์เล่นอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน มามืดตื้อๆแล้วลูกน้องไปเอาไปไปไหนแล้วลูก อยู่แถวนี้นะคะทุกคนไม่ห่วงนะคะสไปซ์ออกมาได้แล้วไปเอ้ยมาลูกมาบางทีเขาก็นอนสลับห้องเบอร์4ด้วยนะคะกับเบอร์5สลับนะคะแต่ส่วนมากดึกๆก็เข้าไปนอนในห้อง5กันนะคะ อ๋อสไปซ์เล่นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนมาพี่ไปมาเข้านอนได้แล้วลูกมามันดึกแล้วมาแล้วสไปซ์จ๋ามานี่น้องโคก <laughs> มาเร็วมาไปมาหาแม่ น้องโคกับแฟนต้าไล่จับกันนะคะทุกคนนะ ดึกแล้วก็ยังวิ่งไล่จับกันอยู่นะคะ แล้วบางทีเช้าตื่นขึ้นมาครูตั๊กนอนห้องเรียนก็จะไปนอนอยู่โต๊ะลงทะเบียนกันนะคะโต๊ะลงทะเบียนมีแต่ขนแมวเต็มเลยนะคะทุกวันเลยนะคะ ไปนอนกอดกันอยู่ที่โต๊ะหน้าห้องเรียนคุณครูตั๊กนะคะมาไปกับโค้กมาได้แล้วมันดึกแล้วลูกมา ไปมาหาแม่ มาลูกมาได้แล้วค่ะ น้องโค้กออกมาลูกมันมืดแล้วมาเดี๋ยวแม่ต้องปิดไฟให้หนูแล้วไงลูกหนูต้องเข้าบ้านแล้วลูกป่าแล้วมา <laughs> เดือนหน้านะคะสิงหาคมก็จะ วันที่8สิงหาคมเดือนหน้าเด็กๆน้ำอัดลมทั้ง3ชีวิตนะคะจะมีอายุครบ1ขวบแล้วนะคะ จะครบวันเกิดของเด็กๆน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ครบ1ปีที่สิงหาหลงทางมาด้วยนะคะคือ8สิงหาคม2566เมื่อปีที่แล้วนะคะ เกิดเหตุการณ์2เหตุการณ์ขึ้นพร้อมกันนะคะคือสิงหาหลงมาแล้วก็แม่ดำเล็กคลอดลูก3ตัว ก็คือโค้กแฟนต้าสไปซ์นะคะ คือตั๊กจำได้แม่นเลยนะคะ <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอลูกน้องหมดแรงแล้วเหรอคะ หมดแรงแล้ว <laughs> ถ้าจะหมดแรงแล้วนะคะน้องแฟนต้ามาสไปซ์มาได้แล้วลูกสไปซ์กับน้องโค้กเรียกยากจังเลยมาโค้กสไปซ์เข้ามาบ้านมานอนได้แล้วดูแฟนต้าเป็นตัวอย่างเนี่ย ผ้าปูเดี๋ยวคุณตั๊กจะหาผืนใหม่มาให้อีกทีนึงนะคะ เพราะผืนนั้นที่บอกว่าเขากัดตุ๊กแกนะคะก็เลยเละตุ้มเป๊ะเลอะเทอะไปหมดเลยต้องทิ้งเลยนะคะ ก็เลยให้นอนแบบนี้ไปก่อนนะคะแฟนต้ามาแล้วนะคะทุกคนเอ้ยสไปซ์มาแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ มุมนี้เด็กๆก็ชอบนอนนะคะ แล้วก็หลังตู้นะคะเขาชอบนอนนะคะ เนี่ยพัดลมยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลย <laughs> ทุกคนดูแฟนต้ามองคุณครูตั๊กค่ะ มันดึกแล้วลูกเดี๋ยวหนูต้องนอนกันแล้วนะคะแฟนต้าท่าทางจะง่วงแล้วนะคะทุกคนสไปซ์จ๋าไปไม่ไปเล่นนะลูกมันดึกแล้วค่ะไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านนอนน้องโค้กโค้กออกมาได้แล้วลูก โค้กโค้กออกมาได้แล้วค่ะ นะอะไรลูกจะไปพูดว่าอะไร ง่วงแล้วค่ะแม่ ไปนอนได้แล้วไปนนพี่แฟนต้าเคลิ้มแล้วนน ตาเคลิ้มหมดแล้วโค้กโค้กออกมาได้แล้วลูก โค้กจ๋า น้องโค้กนั่งอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะตรงปุ้งกีนี่นะคะที่ตักถังขยะตักผงเนี่ยนะคะ โค้กออกมาตัวเองยิ่งตัวดำๆอยู่แล้วไปเล่นอยู่มุมดำๆนะออกมา ไง พอบอกแฟนต้าจะนอนแล้วก็วิ่งมากอดสไปซ์แล้วทีนี้ไม่หลับไม่นอนกัน อ่ะแม่ต้องออกไปสวนแล้วนะมันดึกแล้วนะลูก แต่แม่ดำเล็กไม่มาเลยไม่รู้ไปไหนเนี่ยดำเล็กเขาชอบไปซอยตรงนี้นะคะทุกคน เป็นซอยที่น้องหลงมาครั้งแรกนะคะเนี่ยค่ะซอยนี้เลยเดี๋ยวครูตั๊กถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ ซอยข้างหลังหอพักครูตั๊กนะคะ แม่ดำเล็กหลง มาจากทางนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็ไปบ่อยด้วยนะคะ ไหนล่ะแฟนต้าอยู่ไหนล่ะลูก จะนอนกันได้หรือยัง เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณครูตั๊กก็จะเอาเด็กๆ3ตัวเข้านอนแล้วก็ปิดไฟให้นะคะ เดี๋ยวให้เขาเล่นจนหนำใจก่อนนะคะ ไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นแฟนต้ามาทางนี้นะคะ แฟนต้า แฟนต้ากลับมาได้แล้วลูก ต้า เนี่ยวันนี้อยู่กับพี่ด้านะ วันนี้อยู่กับพี่ด้า ไม่ไปแล้วไปไม่ไปแล้วลูก ไปไปเข้าห้องเข้าห้องไม่ไปแล้วนะลูกกำลังซนนะคะ <laughs> แต่ไม่ห่วงนะคะ พอเช้าครูตั๊กกลับมาจากบ้านสวน3ตัวก็จะคอยครูตั๊กอยู่ที่หน้าห้องเรียนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะ <laughs> สิงหาดำใหญ่ขาวไปเรียบร้อยแล้วกินข้าวเย็นแล้วก็ไปแล้วนะคะ อ่ะไปเดี๋ยวแม่พาเข้านอนแล้วแม่ก็จะออกไปสวนแล้วทีนี้มันดึกแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่มีรถแล้วนะคะ ดึกแล้วนะคะ เงียบเลยนะคะ <laughs> นู่นอ๋อเห็นแฟนต้าแล้วค่ะนู่นค่ะ เล่นอยู่กับน้องโค้กนะคะ จ้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เช้ามาจิ้งจกอยู่ในห้องนอนเนี่ย วันละหลายตัวนะคะ 2-3 ตัวนะคะ ฝีมือน้ำอัดลมล้วนๆเลยนะคะ มาออกมาได้แล้วลูกมา <laughs> เอาสนุกใหญ่เลยทั้งสองเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ โค้กกับแฟนต้านะคะ มาได้แล้วลูกเด็กๆออกมาได้แล้วค่ะ มาสไปไปมาได้แล้วลูก ค่ะทุกคนคะยังไงเดี๋ยวคุณครูตั๊กจะเอาเด็กๆเข้านอนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูตั๊กคงต้องขอตัวก่อนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาส่งน้ำอัดลมเข้านอนนะคะ ส่วนพี่ๆอีก4ตัวคงไม่เจอนะคะ เพราะว่าพากันเข้านอนหมดทุกตัวแล้วนะคะไปเดี๋ยวจะอุ้มสไปเข้านอนแล้วนะลูกนะ ไปไปไปเข้านอนได้แล้วลูกมันดึกแล้วไปจ๋า <laughs> ตอนนี้คุณตั๊กอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดนอนพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะนอนแล้ว <laughs> ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวคุณตั๊กขอตัวอุ้มน้องสไปซ์เข้าห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องวางโทรศัพท์ก่อนทีนี้ <laughs> คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ <laughs> ซนนะคะ ไปมาไปมา คุณตากับน้องสไปซ์ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอุ้มเอาน้องโค้กกับน้องแฟนต้าข้างหลังหอพักด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไปไปเราเข้าบ้านได้แล้วลูก ไป มาแม่อุ้มมาลูกมา